หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีคร
นี่แปะ
ับ สวัสดีครับน้องไนล์ขุนเขา นี่วันนี้มามีมีอะไรนี่มามีมีลูกโป่งปริศนานะ อันนี้สีอะไรครับ
สีแดง
นี่ลูกโป่งปริศนาสีแดง
อันนี้สีเขียว
อันนี้สีเขียวนะ
อันนี้สีเหลือง
อันนี้สีเหลืองนะ เรามีลูกโป่งทั้งหมดกี่สีครับ3 สีใช่ไหมคร
สามัสี
บ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆดูว่าในลูกโป่งปริศนานี้มีอะไรซ่อนอยู่ในนี้
เขียว
มีอะไรครับ
เขียวเขียว
หรออยากรู้แล้วใช่ไหม
ใช่
เรามาดูกันเลยดีกว่า น้องไนล์ครับเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าลูกโป่งสีแดงของเรามีอะไรซ่อนอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแค่ไหน
ตื่นเต้น500
500โอเคโอเค เฮ้ยน้องไนล์ นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย มันอะไรครับเนี่ยโอ้โห นี่มันปืนยักษ์เขียวนี่นะไหนไหนน้องไนล์ลองกดให้เพื่อนๆดูซิกดนี่มันเป็นยังไงลูก โอ้โห เท่จังเลยไหนขอดูซิโอ้โห เป็นยังไงบ้างนี่มีรูปยักษ์เขียวด้วยอ่ะ
ใช่มันหันหน้าได้ด้วย
หันหน้าได้ด้วยโอ้โหเท่มาก
แล้วก็พยักหน้าได้
แล้วเวลากดมีแสงไหมไหนลองกดใส่กล้องดูสิโอ้โหมีแสงเลเซอร์ด้วย
แล้วก็มันพยักหน้าได้
พยักหน้าได้ด้วย โอ้เท่มากเลยไหนมันมีแสงสีดำๆลองกดตรงนี้ให้มีตรงนี้ดูซิให้เพื่อนๆดูซินี่ไงเห็นไหมเห็นไหมอ๋อ นี่ไงนี่ไง โอ้โหเท่มากเลยอ่ะเท่ไหมครับ
เท่ครับ
โอ้โหนี่ลูกโป่งปริศนาเท่มากเลยกดใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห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  คุณเขาโอ้โหของคุณเขาสีเขียวใช่ไหมครับ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
เด่นเนี่ย
ตื่นเต้นมากไหม
เด่นมาก
ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมเดี๋ยวจะมีอะไรอยู่ในนี้
ไม่ตา
1 2 3 โอ้ 3โอ้ คุณเขา
เย้
นี่มันอะไรครับเนี่ยโอ้โห อุ้ยมีหน้ายักษ์เขียวด้วยอ่ะ
ใช่ยักษ์เขียว
ไหนคุณเขาลองทำให้เพื่อนๆดูสิ มันคืออะไรอ่ะลูก
นี่ก็
โอ้โห มันยาวได้ด้วยเหรอไหนไหนไหนโอ้โหมีเสียงด้วย โอ้มีไฟด้วยมีไฟด้วย
ย่าย่า
ขอดูไฟหน่อยครับโอ้โหมีไฟด้วยอ่ะมีเสียงด้วย โอ้โห
โอ้
เท่มากเลยนี่คือดาบอะไรครับคุณเขา
จับ
ดาบยักษ์เขียวอ้าวไหนฟันดาบให้เพื่อนๆดูสิ โอ้โห เท่มากเลยอ่ะ ดาบยักษ์เขียวอ่ะ เท่ไหมคะคุณเขา
เย้
เท่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูลูกโป่งอันต่อไปดีไหมว่ามีอะไร ดีไหมครับ โอเค ตอนนี้ลูกโป่งอันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะน้องไนล์
ใช่ครับ
มันจะมีอะไรอยู่ในนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีไหม
ใช่
เริ่มเลย
หนึ่งสองสาม
น้องไนล์ นี่มันอะไรอ่ะลูก นี่มันยักษ์เขียวจอมพลังนี่นาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหนน้องไนล์เอาขึ้นมาให้ดูสิ มีไฟหรือเปล่าอ่ะ เนี่ยมันมีเห็นมันมีปุ่มไฟน้องไนล์กดให้เพื่อนๆดูสิ มีไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่มีเหรอครับ โอ้โหเท่มากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ยักษ์เขียวจอมพลัง โอ้โห ลูกโป่ง3ใบมีแต่เป็นยักษ์เขียวหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันแรกเป็นอะไรครับ
เป็นปืน
อันแรกเป็นปืนที่สองเป็นดาบใช่ไหม อันที่สาม
อีสองเป็น ยักษ์เขีย
ยักษ์เขียว
ว
ไหนไหนไหน ไหนลองแปลงร่างเป็นยักษ์เขียวเพื่อนๆดูสิ อ้าวเริ่มเลยครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะยักษ์เขียวจะไปแปลงร่างแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะฝากกดติดตามช่อง Nudee TV ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย